สำหรับครึ่งปีหลังนะคะ ชาวราศีมังกร คุณได้ไพ่หกละเอียด ซึ่งอิทธิพลของไพ่ตัวนี้นะคะทำให้การงานของเราไม่ค่อยราบรื่น ท่านที่ทำงานประจำจะเจอปัญหาในเรื่องของงานรัดตัวทำงานเกินเงินเดือน ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงานสักนิดนึงค่ะ หรือบางท่านที่ตกงาน คุณก็อาจจะยังไม่ได้งานที่ดีนะคะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ โชคลาภโดดเด่น เงินของคุณจะค่อนข้างสะพัดนะคะ แต่รายได้ทั้งหมดที่ได้มา คุณจะหมดไปกับเรื่องของภายในครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณก็ยังสามารถประคับประคองไปได้ ถือว่ารายได้ของคุณไม่สะดุด และคุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ความรักคนโสด ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยโดดเด่นค่ะ จะคบกับใครหรือว่าจะคุยกับใครต้องระวังสักนิดนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเข้ามาพัวพันเรื่องของความรักของคุณค่ะ ระวังจะเป็นมือที่สามโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกน้อยใจคนรัก คนรักไม่ค่อยมีเวลาให้เรา เนื่องจากว่าเขาจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน หรือเรื่องของการเงินเป็นหลัก สุขภาพให้ระวังเรื่องของความเครียด เครียดลงกระเพาะ อาการปวดท้อง และวิงเวียนศีรษะ เวียนหัวบ้านหมุนได้ค่ะ เสริมดวง ทำบุญลงศพ หรือทำบุญผ้าขาวห่อศพ และขอพรพระศิวะ หรือพระแม่อุมาค่ะ เรื่องที่ต้องระวัง งดการเดินทางช่วงเวลากลางคืน หรือช่วงยามวิกาลนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ และที่สำคัญอย่าไว้ใจใครมากเกินไป เพราะว่าดวงของคุณเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนเกิดขึ้นได้ค่ะ
สายมูต้องมี วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai ออกแบบโดยศิลปินนักวาดชั้นนำ และเข้าพิธีเสริมมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับคุณ โหลดเลยวันนี้ที่แอปพลิเคชัน MThai